สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของ Super Dragon Ball Hero และสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าถึงที่มาที่ไปของ Dragon Ball Hero Dragon Ball Hero แท้จริงแล้วคือภาคไหนกันแน่และต้องเริ่มดูจากที่ตรงไหนก่อนจะขออธิบายกันก่อนสักนิดนะครับว่า Dragon Ball Hero นั้นไม่ใช่แบบ fan-made นะครับเหมือนที่หลายๆท่านเข้าใจกันนะครับ โดย Dragon Ball Hero นั้นจะสร้างจากบริษัทโตเอะแอนิเมชันนะครับและจัดจำหน่ายจากโตเอะคอมพานีในครั้งแรกนั้น Super Dragon Ball Hero เป็นเส้นเรื่องที่สร้างมาจากเกมนะครับโดยตัวเกมที่ใช้เล่นกับการ์ดนะครับจะเป็นเกมตู้ที่วางจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ในลำดับถัดมารู้สึกว่าจะลง Nintendo Switch ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมี Switch ก็ไปหาเล่นกันได้และนอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่นของ พี เอส สี่ และ พี ซี และที่วางจำหน่ายใน Steam อีกต่างหากนะครับส่วนเรื่องของตัวเกมผมจะไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ และตรงนี้ผมจะโฟกัสที่จักรวาลของ Dragon Ball Hero กันก่อนดีกว่านะครับ ในส่วนของเส้นเรื่องจักรวาล Dragon Ball Hero นั้นแยกจากจักรวาลหลักแบบชัดเจนนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแยกจากจักรวาลหลักแบบชัดเจนนะครับสำหรับการเริ่มดู Dragon Ball Hero นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆงงว่าจะดูกันตรงไหนดีผมแนะนำให้เริ่มดูตั้งแต่ภาคนี้เลยนะครับภาคที่ชื่อว่าภารกิจสู่โลกปีศาจมืดนะครับตอนนี้มีฉบับลิขสิทธิ์นั้นวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับ มีทั้งหมดสามเล่มนะครับในส่วนของมังงะแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่อยากจะไปอ่านมังงะให้ปวดตากันนะครับก็มาทางนี้ได้เลยครับผมทำสรุปเอาไว้ในช่องแล้วครับในคลิปแรกนั้นจะเป็นคลิปที่ชื่อว่ากำเนิดหน่วยไทม์พาโทนะครับขอบอกกันไว้สักนิดนึงนะครับว่าในภาคสู่โลกปีศาจมืดนั้นยังไม่มีการทำอนิเมะแบบจริงจังนะครับที่เห็นจะเป็นภาพอนิเมะจากตัวเกมนะครับในส่วนของภาคโลกปีศาจมืดนั้นผมเองก็ทำสรุปไว้จนใกล้จะจบแล้วครับและตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนะครับเรื่องราวนั้นคงจะเริ่มตั้งแต่ท่านโคโนอาไคโอชินแห่งกาลเวลาคนนี้นะครับได้พาทรังฟิวเจอร์ที่เพิ่งกลับมาจากอดีตหลังจากที่ช่วยพวกโกคูเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ทรังนั้นได้ถูกพากลับมาที่รังแห่งกาลเวลาหลังจากที่สอบถามที่มาที่ไปกันเป็นที่เรียบร้อยท่านไคโอชินของเรานั้นก็ได้แต่งตั้งให้ทรังเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยไทม์พาโทหรือเป็นผู้ช่วยของท่านไคโอชินนั่นเองนะครับมีอำนาจสามารถแทรกแซงเวลาได้และต่อไปนี้เจ้าหน้าที่หน่วยไทม์พาโทของจักรวาลนี้จะกลายเป็นจักรวาลเซโนนะครับในระหว่างที่ท่านไคโอชินนั้นออกตามหาสาเหตุมิติเวลาที่บิดเบี้ยวก็ได้ไปเจอกับพวกเทพมารและได้ไปเจอกับบาดักที่ถูกควบคุมอยู่ บาดักคนนี้นะครับได้ถูกนำตัวมาจากมิติเวลาก่อนที่ดาวเบจิต้าจะถูกทำลายนะครับและให้บาดักใส่หน้ากากมืดเพื่อล้างสมองเอาไว้และหลังจากเรื่องราวของบาดักที่ผ่านไปนะครับมิติโลกมานั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทำให้ท่านไคโอชินแห่งกาลเวลารู้แล้วว่าภัยร้ายกำลังจะคืบคลานเข้ามาเมื่อความยุ่งยากใกล้จะเข้ามาท่านไคโอชินนั้นก็ได้เรียกนักรบเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคนเขาคนนั้นก็คือโกคูซีโน่นะครับโกคูนั้นถูกเรียกออกมาจากความทรงจำของทรังและโกคูคนนี้นะครับมีหลายท่านได้ถกเถียงกันว่า มาจากจักรวาลของดราก้อนบอล จี ที หรือเปล่าหรือเป็นโกคูที่เทพเจ้ามังกรนั้นพาตัวไปตอนท้ายของจักรวาล จี ที จากข้อมูลที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ชี้ชัดแบบนั้นเลยครับเพราะว่าล่าสุดนี้มาถล่มจักรวาล จี ที โกคูเซโน่ของเราก็แทบจะไม่รู้จักจักรวาล จี ที นี้เลยนะครับ สำหรับโกคูเซโน่คนนี้การแปลงร่างเป็นลิงแดงได้เท่าที่ข้อมูลมีอยู่นะครับจะเห็นได้จากการปลดล็อกของท่านไคโอชินแห่งกาลเวลาร่างนี้จึงได้ชื่อว่าซุปเปอร์ไซย่าโฟร์ Limit Break นะครับ แต่ในระหว่างนี้เองนะครับพวกโลกมารนั้นก็มีการเคลื่อนไหวครั้งยิ่งใหญ่เพราะว่าราชาแห่งความมืดเมจิกคาบาวนั้นต้องการพลังในวัยหนุ่มกลับมาจึงบังคับให้เดนเด้ตัวร้ายตัวนี้นะครับสร้างดราก้อนบอลแห่งความมืดขึ้นและไอ้เจ้าดราก้อนบอลตัวนี้นะครับเป็นสาเหตุของความวุ่นวายทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นโดยเจ้าดราก้อนบอลนี้หลังจากถูกสร้างขึ้นนะครับยังไม่สามารถที่จะขอพรได้เลยซึ่งเมจิกคาบาวเองก็ไม่รู้เรื่องนี้นะครับแต่ดราก้อนบอลนั้นได้ลอยข้ามมิติเวลาต่างๆและที่แสบยิ่งกว่านั้นคือมันไปสิงเหล่าบรรดาตัวร้ายทำให้เหล่าบรรดาตัวร้ายที่เดิมๆก็ชั่วแสนชั่วอยู่แล้วนะครับและได้พลังแห่งความมืดเพิ่มเข้าไปอีกทำให้ตอนนี้นั้นนอกจากร่างกายที่เปลี่ยนไปและยังมีพลังเพิ่มมากขึ้นด้วยและเพราะสาเหตุนี้นะครับเรื่องราวมันจะลุกลามใหญ่โตทำให้ท่านไคโอชินของเรานั้นต้องเรียกเบจิต้าเซโนขึ้นมาเสริมทัพเพิ่มอีกคนหนึ่งจากนั้นสงครามการแย่งชิงดราก้อนบอลมืดตามห้วงมิติเวลาต่างๆจึงเริ่มขึ้นเหตุการณ์การแย่งชิงดราก้อนบอลนั้นเริ่มจะเข้มข้นขึ้นทุกทีนะครับเพราะว่าเหล่ามหาวายร้ายที่อยู่ตามมิติต่างๆเมื่อได้เสริมพลังมืดขึ้นไปแล้วก็เก่งกาจไม่ใช่เล่นเลยนะครับเล่นเอาเหล่าบรรดาเทพมารก็เหนื่อยเหมือนกันและข้อดีอีกอย่างของดราก้อนบอลฮีโร่นะครับเราจะได้พบร่างต่างๆที่เกิดจากการฟิวชั่นและการรวมร่างกันของบรรดาเหล่าตัวละครที่เราจะไม่เห็นในจักรวาลหลักเลยนะครับและส่วนตัวนะครับร่างที่ผมชอบมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นร่างนี้นะครับร่างของโบลี่ซูเปอร์ไซย่าสี่ลิงดำที่ได้พลังจากดราก้อนบอลมืดเจ็ดดาวแถมยังได้ใส่หน้ากากแห่งความมืดอัปเกรดพลังเพิ่มขึ้นมาอีกงานนี้เลเวลเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับและในช่วงกลางเรื่องเพื่อนๆจะได้พบกับเทพเจ้ามังกรแห่งความมืดที่ดีไซน์เกินใจจะอดทนซะเหลือเกินและนอกจากนั้นยังได้พบสงครามของรุ่นพ่อการต่อสู้ระหว่างบาดักในซุปเปอร์ไซย่าสามและคิงเบจิต้าแห่งความมืดก็คงจะเรียกว่าปล่อยของกันแบบทะลุขีดจำกัดกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งซุปเปอร์ไซย่าสามหรือร่างรวมระหว่างโกฮังและทั้งนะครับที่ชื่อว่าโกฮังคูสและตอนล่าสุดที่ผมลงไปนะครับฝั่งโกฮังเองก็เพิ่งได้ร่างของโกฮังลิงแดงซุปเปอร์ไซย่าโฟร์ Limit Break ไปเหมือนกันนะครับขอเสริมเพิ่มอีกสักนิดนะครับร่างนี้จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ร่างนี้เป็นร่างปีศาจของโกจิต้าซึ่งเป็นร่างที่ถูกสิงโดยเจ้าฟินนะครับใช้ชื่อว่ามาจินโกจิต้าเป็นร่างที่เก่งกาจและบ้าคลั่งมากเลย และในส่วนของภาคนี้จะจบลงที่การต่อสู้ระหว่างหน่วยไทม์พาโทของท่านไคโอชินและจอมมารเมจิกคาบาลและหลังจากที่การต่อสู้กับจอมมารเสร็จสิ้นนะครับ Super DragonBallHeroes ก็ก้าวเข้าสู่ภาคใหม่ส่วนผลการต่อสู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวแนะนำให้ชมต่อกันในช่องได้เลยครับ ส่วนภาคที่จะดูต่อไปแนะนำให้เป็นภาค Universe นะครับเป็น Universe Mission นะครับภาคนี้จะพิเศษหน่อยนะครับตรงที่มีอนิเมะให้เพื่อนๆได้เสพกันแล้วนะครับ ขอบอกกันก่อนเลยนะครับว่าภาคนี้หน่วยไทม์พาโทนั้นจะเดินทางมาเจอกับโกคูจักรวาลหลักของเรานะครับเป็นการ crossover กันในส่วนของโกคูนะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่โกคูนั้นต่อสู้กับจิเรนไปแล้วก็น่าจะเป็นหลังจากจบดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับสำหรับในภาคนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่อยากจะตามดูอนิเมะหรือไปอ่านมังงะกันนะครับในช่องก็ทำสรุปเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับบทที่หนึ่งมือสังหารแห่งพระเจ้านะครับเป็นเรื่องราวของฮาร์ดที่จ้องจะโค่นล้มเซนโอนะครับและสำหรับ Super DragonBallHeroes นั้นมาถึงจุดที่เดินทางมาถึง crossover แล้วนะครับตอนนี้จะได้พบกับฮาร์ดผู้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งจักรวาลนะครับคนที่อาละวาดไปทุกจักรวาลโดยเป้าหมายเดียวของฮาร์ดนะครับคือต้องการที่จะโค่นล้มเซนโอผู้เป็นเผด็จการและในครั้งนี้นะครับฮาร์ดไม่ได้มาเพียงคนเดียวฮาร์ดได้มาพร้อมกับพรรคพวกยังมีแบ็คและคัมเบอร์อีกด้วยคัมเบอร์นักรบที่มาจากอดีตกาลเมื่อพันปีที่แล้ว ถ้าใครได้เคยดูเรื่องราวของยามูชินะครับเทพเจ้าของชาวไซย่าคัมเบอร์นั้นเป็นตัวร้ายที่อยู่เรื่องนั้นเลยนะครับสามารถหาดูได้กันในช่องได้เลยและใน Mission Universe ของดราก้อนบอลซูเปอร์นี้นะครับจะได้เห็นโกคูจักรวาลหลักนั้นโชว์พลังแห่งอัตตนิยมนะครับซึ่งร้ายกาจมากเลยจนโกคูลิงแดงของเรานั้นถึงกับทึ่งเลยทีเดียว ยังไงก็ไปหาดูกันได้นะครับสำหรับ Mission Universe รับรองว่ามันไม่แพ้ mission อื่นแน่นอนและหลังจากจบภาค Universe นะครับภาคที่แนะนำให้ดูกันต่อไปจะเป็นภาคที่ชื่อว่า Big Bang Mission นะครับและในภาคนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของฟิลฟิลนั้นเป็นคนที่มอบเมล็ดพันธุ์จักรวาลให้กับฮาร์ดนะครับฟิลนั้นต้องการที่จะล้างจักรวาลโดยการ reset ทิ้งทั้งหมดซึ่งถ้าเพื่อนๆต้องการจะดูสรุปก็สามารถไปหาดูได้ในช่องเลยนะครับชื่อว่าสงครามระเบิดจักรวาล เจ้าฟิลนั้นมาพร้อมกับนกแห่งหายนะที่ชื่อว่าโดกิโดกินะครับซึ่งเป็นนกที่เหมือนคู่แฝดกับนกโทคิโทคิของท่านไคโอชินนะครับส่วนเจ้านกสองตัวนี้มีที่มาที่ไปยังไงย้อนกลับไปนานแสนนานเลยครับเดี๋ยวผมจะเก็บมาทำคลิปเล่าให้ฟังซึ่งเกี่ยวกับอดีตของท่านไคโอชินแห่งกาลเวลาด้วยครับและใน Big Bang Mission นั้นนะครับฟิลได้ปล่อยรากไม้ที่เป็นรากของต้นไม้แห่งจักรวาลไปทุกจักรวาลเลยนะครับและพร้อมที่จะกลืนกินทุกจักรวาลให้หายไปโดยเจ้ารากไม้ตัวนี้นะครับมันได้สูบพลังของทุกจักรวาลเอาไว้เมื่อสูบพลังได้ครบนะครับมันจะทำการระเบิดตัวเองก็เหมือนกับการระเบิดจักรวาลทิ้งนะครับและเริ่มใหม่โดยฟิลนั้นเป็นคนสร้างจักรวาลแต่ที่พีคยิ่งกว่านั้นคือทั้งหมดนี้เป็นแผนการของโทวะและมิระ ที่ต้องการจะให้ฟิลนั้นขึ้นมาเป็นจอมมารคนใหม่แทนจอมมารเมจิกคาบูล่าที่ถูกหน่วยไทม์พาโทนั้นทำลายทิ้งไปแล้ว แต่เรื่องราวนั้นไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยนะครับ ถึงแม้เจ้าฟิลนั้นจะไปรวมตัวกับเจ้านกแห่งการทำลายล้างโดกิโดกิ แต่ก็ถูกหยุดยั้งโดยโกจิต้าของทั้งสองจักรวาลไว้ได้นะครับ แถมตอนท้ายของ mission นี้ก็ยังโดนโกคูแห่งจักรวาลหลักของเราสอยซะร่วงอีกนะครับ งานนี้แผนโค่นล้มจักรวาลของเจ้าฟิลก็เลยพังแบบไม่เป็นท่าเลยนะครับ แต่รับรองว่า mission นี้ก็มันไม่แพ้กันเลย เอาละครับ ฟังกันมาหลาย mission แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ อยากดูดราก้อนบอลฮีโร่มากขึ้นหรือเปล่า และแล้วตอนนี้ Super DragonBallHeroes ก็เดินทางมาถึง mission ปัจจุบันแล้วครับ ซึ่ง mission นี้ชื่อว่า Ultra God Mission นะครับ และเรื่องราวของภาค Ultra God Mission นี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวแห่งสงครามประชันพลังของมิติเวลา และเนื่องจากใน mission นี้นะครับ ปัจจุบันนั้นยังฉายอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่จบ เราจึงทำได้แค่ถึงตอนปัจจุบันนะครับ เพื่อนๆสามารถไปหาดูกันก่อนได้เลย เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นที่เธอคนนี้นะครับ ไคโอชินแห่งกาลเวลาไอออสผู้ที่ต้องการจะกลับมาทวงบัลลังก์ไคโอชินแห่งกาลเวลาคืนจากโคโนอา โดยไคโอชินไอออสนั้นต้องการจะทำลายมิติเวลาทิ้ง โดยบอกว่ามิติเวลาทุกวันนี้มันเยอะเกินไปแล้ว เธอนั้นมาพร้อมกับกลุ่มนักรบสีดำของเธอ เหล่า Black Warrior ของไคโอชินนั้น เป็นคนที่มาจากมิติเวลาที่ล่มสลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโกฮัง โกฮังนั้นมาจากมิติเวลาที่ทรังค์นั้นตายจากไป และแน่นอนนะครับ คนที่จะมาสู้กับโกฮังแบล็กก็มีแต่ทรังค์เซโน่เท่านั้น และอีกคู่หนึ่งนะครับก็คือคู่ระหว่างบาดักและโกคู ซึ่งจัดว่าเป็นคู่หยุดโลกเลยนะครับ ซึ่งบาดักนั้นเองก็รู้จักโกคูเป็นอย่างดี ส่วนโกคูของเราซึ่งเป็นโกคูจักรวาลหลักนั้นแทบไม่รู้จักบาดักเลย และผมเชื่อเลยนะครับว่าการต่อสู้ของคู่นี้เป็นคู่ที่แฟนๆนั้นอยากจะชมกันมากที่สุด และการกลับมาของไอออสในครั้งนี้ เพื่อยึดตำแหน่งไคโอชินแห่งกาลเวลากลับคืน ได้สร้างความลำบากใจให้กับโคโนอาเป็นอย่างมาก จนทำให้ทั้งสองนั้นต้องเปิดศึกกันระหว่างไคโอชิน ในการต่อสู้ครั้งนี้โคโนอาไคโอชินแห่งกาลเวลา ได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของตัวเอง เพื่อเข้าต่อสู้กับไอออส การต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างดุเดือด ในขณะที่การต่อสู้ของทั้งสองไคโอชินนั้นยังไม่ชัดเจน โกคูก็มาถึงที่นี่แล้ว และได้เข้าต่อสู้กับไอออส การต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างดุเดือด โกคูในร่างอัตตนิยมนั้น เก่งกาจพอจะสู้กับไคโอชินแห่งกาลเวลาได้เลยนะครับ ในระหว่างการต่อสู้นั้นโดมิก้าซึ่งไปดูดพลังที่เหลืออยู่ของราชามืดมา ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่วังของไคโอชิน เขาได้ขโมยกองกาลเวลาไป และตอนนี้พลังแห่งความมืดทั้งหมดนั้นได้มาอยู่ที่มือของโดมิก้าแล้ว นอกจากจะได้พลังที่ยิ่งใหญ่มานะครับ โดมิก้าก็ยังอัญเชิญปีศาจที่ชั่วร้าย และมหาวายร้ายตามมิติต่างๆ ออกมาที่นี่ด้วย และด้วยพลังแห่งความมืดอันแรงกล้านี้นะครับทำให้พลังนั้นไปปลุกสัญชาตญาณความชั่วร้ายของจอมมารบูให้ตื่นขึ้น และตอนนี้จะมีใครที่หยุดโดมิก้าได้ การแทรกแซงของโดมิก้านั้นทำให้เรื่องราวของ Super Dragon Ball Hero นั้นเลวร้ายลงไปอีก และตอนนี้ท่านไคโอชินไอออสได้พ่ายแพ้ให้กับโดมิก้าแล้ว ความหวังเดียวที่ยังเหลืออยู่ก็คงจะมีแต่โกจิต้าเซโน ซึ่งโกจิต้าเซโนนั้นก็ยังต่อสู้อยู่กับโบลี่ยังไม่จบ และนี่นะครับคือ part ที่ สิบสอง ซึ่งเป็น part ปัจจุบันของทางช่องนะครับ ส่วนในตอนของ Ultra God Mission นั้นจะเป็นตอนที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ เพื่อนๆนั้นไปหาดูกันต่อได้เลย อัปเดตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ของปี หกหก นะครับ ท่านใดที่มาดูหลังจากนี้ก็สามารถหาดูต่อกันได้เลยนะครับ เอาละครับที่ผ่านมาเพื่อนๆน่าจะพอทราบกันแล้วนะครับว่าดราก้อนบอลฮีโร่คืออะไรและต้องดูกันตั้งแต่ตอนไหนนะครับ เอาละครับมาว่าถึงสาเหตุที่ออกช้ากันสักนิดนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ Super Dragon Ball Hero นั้นออกเพียงเดือนละตอนเท่านั้นนะครับ ตอนหนึ่งก็ประมาณ แปดถึงเก้า นาที อันนี้รวมเพลงแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างน้อยไปนิด ในส่วนของปีนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะจบในภาค Ultra God Mission หรือเปล่า เอาละครับ ถ้ามีตอนใหม่มายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ได้เร็วที่สุดเลยนะครับ รวมถึงข่าวคราวเกี่ยวกับ Super Dragon Ball Hero หรือ Dragon Ball Super Season สอง ว่าจะมาเมื่อไหร่ยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะครับ แต่บอกกล่าวกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Super Dragon Ball Hero เองก็มีมังงะให้เพื่อนๆได้เสพเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ไปเลือกเสพกันได้เลย ในส่วนของการออกแบบตัวละครหรือเนื้อเรื่องนั้น ตรงนี้อาจารย์โทริยาม่าจะไม่ได้เป็นคนดูแลนะครับ แต่จะมีการให้คำปรึกษาเป็นบางจุด เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องก็สนุกมากเลยนะครับ แถมทะลุขีดจำกัดกันไปเลย และในช่วงที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะครับกำเนิด Super Dragon Ball Hero ใน part ที่ เก้า ก็กำลังอยู่ในระหว่างตัดต่อนะครับ อาจจะช้าไปสักนิดนึงนะครับ แต่เมื่อเสร็จแล้วจะรีบอัพให้เพื่อนๆได้ชมกันเลย และสำหรับในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะเพิ่มช่วง Super Dragon Ball Hero Profile นะครับ จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับตัวละครแบบเจาะลึกเจาะละเอียดกันเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น จอมมารเมจิกคาบาวนะครับ จริงๆแล้วชาติกำเนิดของเขาคือเผ่าไคโอชินนะครับ และยังเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งไคโอชินแห่งกาลเวลาซะด้วย และสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ถ้ามีจุดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ และข้อมูลตรงไหนที่ไม่ครบหรือเพื่อนๆอยากจะแนะนำเพิ่มเติม ก็รบกวนคอมเมนต์แจ้งไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ ยังไงก็ขอบคุณกันมากๆเลยนะครับ และเดี๋ยวคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ